สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับมีทีเด็ด มาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคย วันนี้มีเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับเป็นเกมระหว่างแอสตันวิลล่า จะพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็มีอีกห้าคู่ ที่เป็นเกม เซเรียอาอิตาลีสักสี่คู่แล้วก็มีคู่ปิดท้ายสวอนซีซิตี้ เจอเปสตันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นคู่แรกที่สนามวิลล่าปาร์คนะครับวันนี้เวลาตีสามแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้าน ต่อใส่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด rate สองลูกเลยนะครับบอลสูงต่ำ over under ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งวันนี้แอสตันวิลล่า ก็ต้องยอมรับว่าขึ้นมาอยู่อันดับที่สามมีสามสิบแปดแต้ม สถิติในบ้านแปดนัดแข็งแกร่งสุดๆเลยนะครับด้วย rate ตารางคะแนนเกมเหย้าเนี่ย พวกเขาอยู่อันดับที่หนึ่งเลยนะครับแปดนัดชนะแปดนัดรวดทำได้ยี่สิบห้าประตูเสียห้า ฟอร์มปัจจุบันหกเกมหลังสุดชนะห้า เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครสิบเอ็ดประตูเสียห้าประตู มีสิบหกแต้มจากหกนัดหลังสุดนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ส่วนเชฟฟิลด์พวกเขาอยู่อันดับที่ยี่สิบ สิบเจ็ดนัดมีแปดแต้มเล่นเกมเยือนแปดเกมแพ้ไปถึงเจ็ดเกมนะครับโดนไปยี่สิบสองประตูถือว่าอยู่อันดับบ๊วยเลยมีเพียงแค่แต้มเดียวจากการเล่นเกมเยือนแปดนัด และฟอร์มหกนัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ โดนไปสิบสามประตูนะครับ เกมล่าสุดที่เชฟฟิลด์พบกับแอสตันวิลล่าที่บ้านเชฟฟิลด์นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เชฟฟิลด์เฉือนแอสตันวิลล่ามา หนึ่งศูนย์ แล้วแอสตันวิลล่าตั้งแต่อดีตปี สองพันสิบเอ็ด ไล่ยาวมาจนถึงปัจจุบันมีสถิติที่ไม่ดีนักกับเชฟฟิลด์นะครับสิบนัด ชนะสามเสมอสามแพ้สี่ ทำเงินก็ไม่ค่อยได้ด้วยแต่ว่าเกมล่าสุดแอสตันไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเฉือนมา สองศูนย์ เลทต่อปอทำเงินนะครับ ก่อนหน้านี้ย้อนหลังไปแปดเกมไม่แพ้เลยนะครับมีเกมพลาดท่าแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ เกมเดียวและหลังจากวันที่สิบพฤศจิกายนลงมาเก้าเกม เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดแปดครั้งเสมอสองนะครับทันโทษนะครับเจ็ดครั้ง เสมอสอง สิบนัดหลังสุดทำเงินห้าเกมแล้วเป็นการทำเงินในรอบสี่เกมหลังสุดด้วยนะครับ แอสตันนั้นเล่นในบ้านเอาชนะทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ รวมถึงกดฟูลแลม สามหนึ่ง นะครับนี่คือทีมที่ ไม่ใช่ทีมแย่อะไรนะครับฟูแล่มแต่วันนี้ต้องมาเจอเชฟฟิลด์ที่ล่าสุดเพิ่งไปเยือนเชลซีและแพ้มา สองศูนย์ เชฟฟิลด์ถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ว่าทำเงินได้นะครับกับเชลซีเพราะเลทรองสองลูกควบสองลูกครึ่งถือว่ายังได้เงินอยู่ ก่อนหน้านี้ก็แพ้อาทานโนนะครับเอาชนะเบนฟอร์ด มา หนึ่งศูนย์ เลทรองครึ่งลูก ก็ถือว่าทำเงินสิบนัดทำเงินอยู่สี่ครั้ง แต่ว่าวันนี้จะต้องมาเจอแอสตันวิลล่าที่ฟอร์มเด็ดขาดมากแอสตันในปี สองพันสิบ เคยต่อไบรตันสองลูกนะครับแต่ว่าทำอะไรไบรตันได้ไม่มากนัก ส่วนเชฟฟิลด์เพิ่งทำเงินกับไบรตันมานะครับในเลทรองสองลูก และคู่นี้เลทสามลูกควบสามลูกครึ่งมีโอกาสออกหน้าต่ำนะครับ แผน สี่ สี่ สอง ของลูกทีมอูไนเอมรีเริ่มต้นด้วยเอมิเลียโน มาร์ติเนสผู้รักษาประตูนะครับ เซนเตอร์อีกสองคนมีเดียโก้คาร์ลอสยืนคู่กับคองซ่าแบ็กซ้ายลูคัสดีน แบ็กขวาแมตตี้แคช มิดฟิลด์สองคนตรงกลางนะครับมีดักลาสลุยยืนคู่กับจอห์นแม็กกิน แบ็กขวาอีลอนไบเล่แบ็กซ้ายจาคอบแลมซี่ หน้าคู่ใช้งานเป็นมุซาเดียบี้กับโอลี่วัตกินส์นะครับ ส่วนทีมเยือน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เริ่มต้นด้วยเวสลีย์โฟเดอริงแฮมนะครับผู้รักษาประตูที่ถือว่าฟอร์มดีที่สุดในทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็เซนเตอร์อีกสองคนมีอาร์เนลอาเมฮอตริก ยืนคู่กับทอสตี้นะครับ แบ็กซ้ายแม็กโลแบ็กขวาเจเดนโบเกอร์ มิดฟิลด์ตัวรับคนเดียวเลยคือวินิเชียสซูซ่าแนวรุกมีวิลเลียมโอซูล่ากัสตาโวแฮมเมอร์คาเมรอนอาชเชอร์เจมแม็กอาร์ตี้และหน้าเป้าโอลิเว ฐานโทษนะครับโอลิเวียแม็กเบอร์นี่นะครับ เอเวอเรจของอายุเนี่ยต้องค่าเฉลี่ยดูแล้วเชฟฟิลด์เป็นทีมเด็กนะครับยี่สิบห้าปีเอง ส่วนแอสตันวิลล่า ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ตัวเจ็บ เยอะทั้งคู่ทั้งฝั่งเจ้าบ้านตัวหลักๆพวกบูอินเดียไทรอนมิงเบอร์นาร์ดตราโอเล่ บูบาก้ากามาร่าก็ติดโทษแบนใบแดงไปเปาตอเรสยูริเทลมองโรบินโอเซนก็ยังเจ็บอยู่นะครับ ผมยังมองว่าวันนี้แอสตันวิลล่า น่าเชื่อว่าตัวหลักๆยังอยู่กันครบในแนวรุก แล้วก็ตัวเซนเตอร์ยังพอฟัดพอเหวี่ยงด้วยความที่เชฟฟิลด์มาเยือน ยังไงวันนี้เปิดโอกาสแอสตันวิลล่าเล่นตามแผนแน่นอนเลทต่อสองลูกน่าจะไม่แพงไป ยังไงมีโอกาสยิง สองศูนย์ เป็นอย่างน้อยเชียร์แอสตันวิลล่าเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาเซเรียอาอิตาลีนะครับเราอยู่กันที่สนามซาดิโอวาริชี บ้านของซาแลนิตานาจะเปิดบ้านเจอเอซีมิลานนะครับเป็นมิลานมาต่อเจ้าบ้านด้วยเลทหนึ่งลูกผมไม่อยู่เลทนี้นะครับ over under ที่ สองลูกครึ่งควบสาม บอลคู่นี้เตะตีสองสี่สิบห้าและซาแลต้องยอมรับว่าแปดนัด ในบ้านไม่ชนะแต่ทานโทษนะครับแปดนัดในบ้านเนี่ย ชนะเกมเดียวเสมอสามแพ้สี่ส่วนแปดนัดเกมเยือน ไม่ชนะเลยสถิติหกเกมหลังสุดชนะเกมเดียวแพ้ไปถึงสี่เกมนะครับส่วนเอซีมิลาน ฤดูกาลนี้นาทีนี้สิบหกนัดอยู่อันดับสาม ฟอร์มเกมเยือนแปดเกมชนะสี่เสมอสองแพ้สองถือว่า ไม่แย่นะครับและฟอร์มหกนัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่ง แพ้สองคู่นี้เจอกันเจ้าบ้าน ซาแลนิตาน่าเล่นในบ้าน สู้มิลานได้ดีนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง เสมอมา สองสอง และในปี สองพัน ยี่สิบสาม แพ้เอซีมิลาน สองหนึ่ง สามนัดหลังสุดเก็บเอเชียนคัพได้ด้วยนะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ซาแลไม่ดีนัดล่าสุดไปเยือนอัตแลนตาโดนมา สี่หนึ่ง แล้วก็ก่อนหน้านี้เล่นในบ้านโดนโบโลญญามาเฉือนด้วยสกอร์ สองหนึ่ง เอเชียนคัพไม่ทำเงินมาสามเกมติดส่วนทีมเยือนเอซีมิลาน ล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านอัดมอนซ่ามา สามศูนย์ และมาเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ไปเยือนนิวคาสเซิลชนะมา สองหนึ่ง นะครับวันนี้จะต้องมาเยือนซาแลนิตาน่าที่ฟอร์ม หลุดลุ่ยไปเลยนะครับในแผน สี่สามสองหนึ่ง ของซาแลมีนักเตะที่น่าสนใจอยู่สองคนคือโจวานนี่กาบาว กับอันโตนิโอคันเดวาส่วนทีมเยือน สี่สามสาม วันนี้ลูกทีมของเซฟานโน เปียลี่ ก็อยู่กันพร้อมเหมือนกันนะครับมี แม็กนันเป็นผู้รักษาประตูเซนเตอร์โตโมริยืนคู่กับไซมอนเคลียร์ แบ็กซ้ายทีโอเออร์ดองเดสแบ็กขวาคาราเบียมิดฟิลด์สามคนมีรูเบนลอฟตัชชีกอิชมาเอลเบนนาเซอร์แล้วก็รีจินเดอร์นะครับเบอร์สิบสี่ในแนวรุกคริสเตียนพูลิซิก โอลิวิเยชิรูแล้วก็ราฟาเอลเรอัล ยังไงวันนี้มิลานมีโอกาสชนะอยู่แล้วเลต่อหนึ่งลูกสบายเชียร์มิลานเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาซัสโซโรวันนี้เปิดบ้านเจอเจนัวเวลาเที่ยงคืนครึ่ง เจ้าบ้านซัสโซโรต่อเจนัวราคาปอโอเวอร์เดอร์ที่สองลูกครึ่งเท่านั้น ซัสโซโรอยู่อันดับสิบห้ามีสิบหกแต้มส่วนทีมเยือนเจนัวอยู่อันดับสิบสี่ มีสิบหกแต้มได้เปรียบ ในส่วนของผลต่างประตูได้เสียนะครับ ซัสโซโรเล่นในบ้านได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่าเจนัวออกนอกบ้านแล้วฟอร์มทั้งคู่หกเกมหลังสุดชนะหนึ่ง เสมอสองแพ้สามส่วนซัสโซโรเล่นในบ้านได้เปรียบและยิงประตูเหนือกว่าเจนัวด้วยนะครับคู่นี้เจอกัน เจ้าบ้านไม่แพ้ทีมเจนัวมาห้าเกมติดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึงแม้ว่าสองเกมล่าสุดเย่าเยือนจะทำได้เพียงแค่เสมอเจนัวนะครับแต่ว่าซัสโซโรล่าสุดก็เพิ่งไปเยือนอูดิ งัดฟอร์มเก่งออกมายันเสมออูดิมา สองสอง กลับมาเก็บเอเชียนคัพ ได้ครั้งหนึ่งถือว่าซัสโซโรเป็นทีมที่ไม่ค่อยทำเงินนะครับ ส่วนเจนัวล่าสุดโชว์ฟอร์มเทพเหมือนกันเล่นในบ้านยันเสมอ ยูเวนตุสมา หนึ่งหนึ่ง กลับมาทำเงินได้หลังจากที่ ทำเงินไม่ได้มาสี่เกมติดแต่ว่าบอลส่วนใหญ่เป็นบอลต่ำนะครับสำหรับเจนัว วันนี้ก็ดูแล้วซัสโซโลน่าจะได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยแล้วเลทเปิดมา ต่อทีมยาราฮาปอ ถ้าพูดว่าตามตรงว่ามีโอกาสเสมอแต่ว่าด้วยแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง กับแผน สาม ห้า สอง ของเจนัวนะทำให้เจนัวอาจจะมีโอกาส มาเล่นเกมรับในทีมเยือนนะครับก็เป็นได้ วันนี้นักเตะที่เรตติ้งสวยๆทางฝั่งเจ้าบ้านซัสโซโลคงจะหนีไม่พ้น ผู้รักษาประตูเบอร์ สี่สิบเจ็ด อย่างอังเดรคอนซิกลี่นะครับแล้วก็เบอร์ สิบ ปีกขวาอย่างโดมินิโกเบราดี ทีมเยือนมีเฟนดรุปนะครับเป็นมิดฟิลด์แล้วก็จูเนียร์เมสเซียสกับอัลเบิร์ต เกียวมันสันนะครับแนวรุกหน้าคู่ ก็ยังมองว่าซัสโซโลได้เปรียบอยู่แต่ว่าเจนัวเองก็ไม่ได้แย่อะไร วันนี้มีโอกาสมาเล่นเกมรับแล้วยันเสมอขออนุญาตเชียร์บอลลองเจนัวเลดลองปอ เชียร์เจนัวเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาบุรีจะเปิดบ้านสนามคาโลคาสเตลานีพบกับลาซิโอ เป็นทีมเยือนลาซิโอมาต่อเอมโปลีราคาครึ่งลูกนะครับ คู่นี้เอมโปลีอยู่อันดับสิบแปด มีสิบสองแต้มเองนะครับเล่นในบ้านแปดนัดแพ้ไปถึงห้าเกม ชนะเพียงแค่เกมเดียวส่วนลาซิโออยู่อันดับสิบเอ็ด ฟอร์มหกนัดหลังสุดปัจจุบันก็เพิ่งชนะเกมเดียวเหมือนกันนะครับคู่นี้เจ้าบ้าน สู้ทีมเยือนลาซิโอไม่ได้เลยนะครับเก้านัดติดต่อกันไม่เคยชนะลาซิโอและแพ้ไปถึงหกเกมนะครับ ล่าสุดเอมโบรีเองก็เพิ่งไปเยือนโตริโนและแพ้มา เป็นการเก็บชัยชนะไม่ได้มาสี่เกมติดแล้วนะครับ ชนะล่าสุดคือไปพลิกฟอร์มเฉือนนาโปลี หนึ่งศูนย์ และหลังจากนั้น แพ้มาสองนัดเสมอสองนัด ส่วนลาซิโอเองก็ล่าสุดเพิ่งโดนอินเตอร์บุกมานวด สองศูนย์ แถมพวกเขาไปเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเยือนแอตแลนติโกมาดริด แพ้มา สองศูนย์ ด้วยแต่ว่าถ้าเกมในลีกยังมองว่าในบ้านลาซิโอ ไม่น่าพลาดนะครับวันนี้ ออกมาเล่นนอกบ้านอีกนัดหนึ่งเลทมาต่อเอมโปลีครึ่งลูกน่าจะมีโอกาสเฉือนเชียร์ลาซิโอ เลทต่อครึ่งลูกเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาตีสองสี่สิบห้าเราอยู่กันที่สนามซาดิโอเบรียนติโอนะครับเป็นบ้านของมอนซา วันนี้มอนซาจะพบกับฟิออเรนติน่าและเป็นทีมเยือนฟิออมาต่อมอนซาราคา เสมอครบครึ่ง over under ที่สองลูกครึ่ง มอนซาอยู่อันดับสิบฟอร์มในบ้านแปดเกมแพ้เกมเดียวเองนะครับ และเสียเพียงแค่ห้าประตูฟอร์มหกนัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้สอง วันนี้ต้องมาเจอทีมเยือนอย่างม่วงประกาฟิออเรนติน่าที่อยู่อันดับห้านะครับมียี่สิบเจ็ดแต้ม เล่นเกมเยือนแปดนัดฟิออชนะสามเสมอสองแพ้สาม ฟอร์มหกนัดหลังสุดเย่าเยือนชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองเสียสี่ประตูถือว่าฟิออเสียประตูน้อยนะครับ เกมล่าสุดมอนซ่าเพิ่งเฉือนฟิออมาด้วยสกอร์ สาม สอง เก็บเอเชียนคัพเหนือฟิออร์ได้ในปีเดียวกันเลยนะครับสองนัดคือ ห้า มกราคมปีนี้และ ยี่สิบสาม เมษายนปีนี้แต่ว่าข้ามฤดูกาลมาแล้ว มอนซ่าจะเป็นยังไงเพราะว่าล่าสุดไปเยือน เอ ซี แพ้มา สามศูนย์ แต่ว่าเล่นในบ้านถือว่าใช้ได้ เอาชนะเจนัว หนึ่งศูนย์ และ เสมออาทาโน่นะครับ และแพ้ยูเวนตุส สองหนึ่ง เท่านั้นแล้วก็เสมอโตริโน่ หนึ่งหนึ่ง เอเชียนคัพสิบนัดทำเงินอยู่สี่เกมส่วนทีมเยือนฟิออร์เป็นทีมแพ้ยากนะครับพวกเขาสิบนัดแพ้อยู่สองเกม เกมล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเฉือนเวโรนามา หนึ่งศูนย์ แล้วก็เล่นเกมเยือนล่าสุดเจอโรม่าก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง มีบอลขั้นด้วยไปเล่นในเกมบอลทั่วยุโรปมานะครับ ยังมองว่าวันนี้ฟิออร์ด้วยแผน แล้วก็ชื่อชั้นเหนือกว่า มอนซ่าแต่ว่าประมาทไม่ได้มอนซ่าเองจะอยู่ในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง จุดแข็งมอนซ่าคือผู้รักษาประตูฟอร์มดีนะครับกริโกริโอเรตติ้ง เจ็ดจุดสี่เก้า แล้วก็แผงมิดฟิลด์อีกสามคนรวมแบ็กซ้ายด้วยแพทริกเคอเรีย มาติโอเปซีนาแล้วก็โรเบิร์ตกาเลดินีก็ถือว่าฟอร์มดีเยี่ยมและแนวรุกอย่างอังเดรโคปานีนะครับทีมเยือนก็ สี่ สอง สาม หนึ่ง วันนี้เกมรับฟิออแข็งแกร่งกันหมดลูคัสมาติเนสโกต้าคริสเตียโนบิราชีมิเชลกาโยเด้ผู้รักษาประตูอย่างเทราเซียโนนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างโบนาเวนตูราก็ถือว่าใช้ได้ตัวเจ็บ มีเยอะทั้งคู่แต่ผมยังมองว่าวันนี้ทีมเยือนฟิออน่าจะ มีทีเด็ดทีขาดมากกว่ามอนซาเลียนมาเยือนต่อปอถือว่าต่อไม่แพงเชียร์ฟิออเรนติน่าเลทต่อปอเชียร์ได้ครับ คู่สุดท้าย อี เอฟ แอล Championship อังกฤษนะครับตีสองสี่สิบห้าเราอยู่ที่สนาม Liberty Stadium Swansea City จะเจอกับ Preston North End แล้วต่อใส่ Preston North End ราคาครึ่งลูก over under ที่สองลูกควบ สองลูกครึ่ง Swansea ราคาแปลกนะครับวันนี้อยู่อันดับสิบแปด ดันมาต่อใส่ Preston North End ราคาครึ่งลูกทีมอยู่อันดับแปดนะครับ คู่นี้เกมล่าสุด Preston North End ก็เพิ่งชนะ Swansea มาด้วย สองหนึ่ง เอเชียนครับ ต้องโดน Preston North End ทำเงินไปนะครับแล้ว Swansea เล่นในบ้านล่าสุด เพิ่งแพ้กับมิดเดิลสโบมา สองหนึ่ง วันนี้ต้องมาต่อเปสตันนอร์ทเอ็น ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งแพ้วัตฟอร์ดมา ห้าหนึ่ง ก็ตามแต่ว่าเล่นเกมเยือนก่อนนั้นนี้เอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มา สามหนึ่ง นะครับ ผมจะไม่ยอมให้ราคามาหลอกได้แน่นอนนะครับยังไงวันนี้เนี่ย ต้องเชียร์บอลรองเปสตันนอร์ทเอ็นนะครับเลทรองครึ่งลูก ทดบอลรองไว้หนึ่งคู่ลองได้ครับ ขออนุญาตทวนทีเด็ดประจำวันนี้นะครับเป็นเกมแรกเลยเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ชอบแอสตันวิลล่านะต่อสองลูกใครจะมองว่าแพงยังไงผมมองว่าลูกทีมของอูไนเอเมรี่มีทีเด็ดต่อสองลูกวัตกินต้องยิงเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาชอบ เอ ซี นะเลทต่อหนึ่งลูกเจอซาแลนอกบ้านก็จริงแต่ว่า เอ ซี ทำได้ดีกว่าแน่นอนนะครับ คู่ที่สามชอบเจนัวเลทลองปอลองได้ คู่ที่สี่ต่อราซิโอครึ่งลูกดูแล้วราศีดีกว่า คู่ที่ห้าชอบฟิออนะครับต่อปอและคู่สุดท้ายลองเปต้านอตเอ็นราคาครึ่งลูก วันนี้มีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆประมาณนี้นะครับเน้นไปที่คู่แอสตันวิลล่าเนาะใครดูบอลสดย้ำไปได้รัวๆยิงเร็วตั้งแต่ครึ่งแรกแน่นอนนะครับวันนี้ลาไปก่อนพรุ่งนี้มีเกมพรีเมียร์ลีกมาแนะนำเพื่อนๆเพียบเลยสวัสดีครับ